สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พาทุกท่านนะครับได้มาดูบรรยากาศ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่
นะครับตลาดไทยลาวนะครับซึ่งเป็นตลาดระหว่างชายแดนติดต่อนะครับระหว่างไทย และจะข้ามไปลาวนะครับ อันนี้เป็นเขตติดต่อของจังหวัดน่านนะครับ ที่จะข้ามไปประเทศลาวนะครับ
เครียดเลยอึ้ง
ก็ มาดูครับว่ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับพาไปชมบรรยากาศครับผม
ตั๊กแตน
ครับบรรยากาศของตลาดก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับผู้คนมากมายทั้งไทยและลาวนะครับที่จะ
เลือกกัน
คนไทยที่จะข้ามไปลาวนะครับแล้วก็คนลาวที่ข้ามมาฝั่งไทยนะครับก็จะได้มา จับจ่ายนะครับซื้อของกินของใช้กันในตลาดนี้นะครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ฮะ แม่ อ๋ออ๋อ
ครับอย่างสัตว์ที่ครูนนท์ได้ถามไปนะครับถามแม่ค้าไปนะครับก็เขาเรียกอีไกด์นะครับ
ไก่
เราก็ไม่ได้รู้จักนะครับก็อ๋อไปแบบนั้นนะฮะ ครับระหว่างเดินสำรวจในตลาดมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอของสินค้าเป็นของใช้นะครับพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ ที่ทำมาจาก หัตถกรรมฝีมือนะครับของ ทั้งคนไทยและคนลาวนะครับ
นี่นะครับ เนื้อแลนนะครับ200
ครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น แม่ค้าคนลาวนะครับที่นำสินค้า
ก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับ
ในบ้านของตัวเองนะครับ
เป็นผักเป็น
มาวางขาย
อะไรก็มีนะครับของป่า
นะครับแล้วก็จะเป็น ผู้คน นะครับลูกค้าจากคนไทย นะครับได้มาจับจ่าย
ก็คนเยอะมากเลยนะครับ
นะครับใช้สอยกัน นะครับในตลาดแห่งนี้นะครับ
ของทั่วไปนี่ มีทั้งของไทยและลาวนะครับ อยู่ด้วยกันนะ มีทุเรียนด้วยนะครับนี่ ทุเรียนผลไม้
ครับตลาดก็เต็มไปด้วยความคึกคืนจริงๆเลยนะครับผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับหลั่งไหลเข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อของกันอย่างเต็มที่นะครับ จากที่สังเกตมานะครับพวก สินค้าที่เป็นผัก และผลไม้นะครับ ราคาก็ เหมือนที่บ้านเรานะครับไม่ได้แตกต่างกันอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วก็มีความคล้ายความเหมือนกันนะครับที่จะต่างกันก็จะเป็นเรื่องของ สัตว์ที่หายากนะครับสัตว์
อันนี้ถุง250 บาทนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ อันนี้เขียด จัดไป1ถุงครับ
อันนี้ก็เป็นเนื้อแลนนะครับ
250 บาท
นนท์ก็จัดไปครับ
ขอบคุณครับ
1 กิโลครับ
นี่นะครับแม่ค้าได้ไปละ 1 ล้านครับ
1 ถุงนะครับ250 บาทครับ ก็ราคาก็คล้ายๆกับบ้านเรานะครับแต่บ้านเราก็
เดี๋ยวเราไปดูของ
เป็น
อย่างอื่นครับ
สิ่งที่หายากนิดหนึ่งนะครับก็มา
ก็ดูอะไรที่แปลกๆนะครับ
หาได้ที่นี่ก็ถือว่าสุดยอดครับ
มีกล้วยทอดครับ ของทอดของทอด น่ากินอยู่ ไม่มันคืออะไรครับ อ้น อืม ฮะ
ครับและนี่ก็เป็นของหายากชนิดหนึ่งนะครับที่
อ๋อ และในถุงนี่อะไรครับ
ทางลาวเขาเรียกว่าอ้นนะครับ ก็เราก็ไม่รู้จักนะครับ
เม่น
ส่วนในถุงนะครับก็เป็นตัวเม่นนะครับ
เมื่อกี้เจอแม่ค้านะครับ ขาย สัตว์คล้ายๆตุ่นนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอ้นนะครับจะใหญ่กว่าตุ่นนะครับก็ไม่ได้ซื้อนะครับถามราคาก็400กว่าบาทนะครับ1ตัวก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวเท่าแขนเท่าขาเลยนะครับ นี่ทุเรียนก็มีนะครับเนี่ยใครบอกไม่มีทุเรียนมีนะ เรียนผลไม้ นี่มีปลาด้วย มีหอยอยู่ในถุง นี่เป็นหอยนึ่งหอยต้มละ อันนี้เห็นเยอะเลยนะครับน่าจะเป็นยาเส้นนะฮะ นี่นะครับ เขาห้องพักอย่างเหรอ
ผักไอ้ไฮไอ้เนี่ยบอกว่า
ผักไห่ผักอะไรไม่รู้นะครับอันนี้มัดละ10 บาท อันนี้ครับ ใบอะไรเหรอผักชีใบเลื่อยนะ5 บาทเองนะครับ ไม่แพงนะครับ
ถุงใหญ่ๆอ่ะ เอาใหญ่เพิ่นเอาทั้งชามา
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นรังเหมือนต่อเลยอะรังอะไรไม่รู้นะครับ มีน้ำผึ้งนะครับอันนี้ก็สัตว์น้ำ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับในตลาดเช้า นะครับที่ ด่านไทยลาวนะครับ
เฮ็ดคนน่ะ
อันนี้มาแวะซื้อกระเทียมนะครับกระเทียมขีบเล็ก กิโลละ80 บาทนะครับจัดไป เดี๋ยวกี่กิโลครับเนี่ย เอากี่กิโล อ๋อครับ ราคาก็เกิด เดี๋ยวเราแม่ค้าไปชั่งกิโลก่อนนะครับ
กินน้องสองปูกันนะ อันนี้โลนั่นแหละ
แม่ค้าบอกแถมให้แล้วนะอันนี้
นี่ของเรา2 โล
อันนี้เขามีทุกเช้าเลยครับตลาดเนี่ย
บ่มีแต่มือวันเสาร์
อ๋อมีวันเสาร์
เจ้า
อ๋อ
80พันเต็มหน่อยเดี๋ยวพันเต็มนี่มันจีบบ้างเนี่ยเต็มเนี่ยเต็มมันลาเต็มหน่อยหอมดี อันนี้มันอาจจะแพงหน่อยนึง
ครับ นี่นะครับเอาอีก 1 โลเป็น2 กิโลนะครับ เดี๋ยวแม่ค้าจะต้องลุกไปชั่งกิโลร้านอื่นนะครับ <laughs> เข้าท่าดีนะครับ
อันนี้บะเจ้าฮะแกะเตาอีกกระจุก
<laughs> อันนี้ลูกบาวอะไรครับ
เจ้าลูกเอา
ลูกบาว <laughs> ลูกบาวมาเจอของ <laughs> ฮะ ช่วยแม่ขายครัววันเสาร์วันหยุด
ลูกอะไรทุกอย่าง
โอ้ยแพง
นะครับ เดี๋ยวเราจะไป รับประทานอาหารเช้ากันนะครับ ตรง ที่ด่านตรงนี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นจุดด่านนะครับ เมื่อกี้เรา ไปเดินตลาดตรงข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ คนมารอ รถนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปลาวนะครับ เยอะมากนะครับ คนเยอะมาก มารอรถนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาหาทานข้าวกันครับ เราจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งครับ
เดินไปดูข้างล่าง
อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวแชมป์ครับนี่ครับ เราเดินดูกันมีอาหารตามสั่งด้วยนะครับ มีตลาดข้างล่างอีกนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูสักแป๊บหนึ่งนะครับว่ามี อะไรแปลกๆครับ นี่ครับร้านอาหารตามสั่งครับ มีสั่ง ข้าวมันไก่นะครับ เรานั่งชมวิวตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม ได้เรียบร้อยครับอาหารตามสั่งของเราก็เป็นข้าวมันไก่ง่ายๆนะครับ และ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยอันนี้40 บาทอันนี้เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะ50นะครับ นี่ครับบรรยากาศ
โอเคไหม
นี่นะครับนี่ก็เป็นด่าน ที่จะข้ามเข้าไปใน ฝั่งลาวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของไทยนะครับ ที่จะต้องทำการซื้อตั๋ว นะครับ ก่อนจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับก็จะมีด่านของลาวอยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับ แต่อันนี้เป็นของไทยนะครับ ไปอีกประมาณ2 กิโลก็จะเป็นของลาว งั้น พอเราตีตั๋วจากตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะต้องไปที่ด่านลาวอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ตรวจ ก่อนเข้าประเทศลาวนะครับ แต่คนไทยก็ ซื้อตั๋วเข้าได้นะครับ ซื้อบัตรเข้าประมาณ 80 บาทนะครับ เข้าไปเที่ยวลาวได้นิดนึงนะครับ แต่ต้องมีพาสปอร์ตนะครับ จะเที่ยวได้เยอะได้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้คนที่จะข้ามไปฝั่งลาวนะครับ ก็จะต้องเดินไปที่ด่านของลาวอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เมื่อกี้ก็มาส่งญาตินะครับ ขึ้นรถสองแถวไป อันนี้ก็เป็นรถสองแถวแล้วแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ถามคนขับรถนะ ราคาอยู่ประมาณ 300,000 บาทนะครับ รถแบบนี้นะ
เดี๋ยวนี้ซื้อบ่ได้แล้ว 300,000
เดี๋ยวนี้ อ๋อ อันนี้นานแล้วนะ โอ้ แต่สภาพก็ดู 4-5 แสนนู่นกะ อ๋อ 500,000 ครับ ก็เข้าท่าดีครับ เครื่อง 1,200 รถเสียงเงียบ น่าจะเป็นกึ่งไฟฟ้า นี่ เขาก็จะไปส่งคนข้ามไปฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ นี่ ไปแล้วครับ รถสองแถว อันนี้ก็จะไปส่งคนไปที่ด่านฝั่งลาวนะครับ อันนี้อีกคันก็มา ถอยมาครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมกลับ
ครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ได้พาทุกท่านได้มาชมกันนะครับ ระหว่างด่านไทยลาวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ